มณฑลไม่รักจันทิมาแล้ว ไม่รู้จันทิมาจะไปรักกับใคร จันทิมาอย่ารักมณฑล มณฑล จันทิมาจะรักกับมณฑลมันอยู่มามันทรมานไม่ได้หูหลังเป็นไงเป็นน้อยอะ มีมณฑลหา กลับมาหาจันทิมาจันทิมาถูกเป็นถ้อย พี่อยากกลับมา จันทิมามันอยู่ทรมานไม่ได้ จันทิมาจะกลับไปหามณฑลมีมณฑลหามณฑล จันทิมามันอยู่ไม่ได้ แบบทรมาน มณฑล กลับมาหาจันทิมา จันทิมามันอยู่ไม่ได้ ขอให้มีความสุขกับจันทิมา มณฑล มณฑล ไม่ได้มณฑลแต่ทำไม อย่างนี้ไม่รอมณฑล รอมนมณฑลรอจันทิมาก่อน มีมณฑล มีมณฑลนะเดี๋ยวมาใหม่ มีมณฑล